สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการบวกทศนิยมนะคะ หลักการบวกทศนิยมง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนจำไว้เลยว่าจะต้องตั้งจุดทศนิยมนะคะ ให้ตรงกันนะคะะทีนี้เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกบอกว่า สิบสี่ บวกกับ หนึ่งจุดห้า นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งนะคะเป็นจำนวนเต็ม นักเรียนจำไว้เลยว่าจำนวนเต็มแบบนี้นะคะ จุดทศนิยมของมันก็คือจุดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ อ่าลองทำดูนะคะอ่ะสิบสี่จุดศูนย์อ่าเพราะว่าอะไรคะทำไมครูใส่ศูนย์ตัวเดียวทำไมครูไม่ใส่ศูนย์ไปเรื่อยๆเพราะว่าตัวบวกมันทศนิยมแค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่แค่ให้มันตรงกันกับตัวบวกของเรานะคะ ทีนี้ตั้งจุดให้ตรงกันค่ะอ่าเขียนจุดไว้ก่อนเลยเนาะหลังจุดทศนิยมนะคะ เป็นเลขห้าหน้าจุดทศนิยมเป็นเลขหนึ่งนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดห้า นั่นเองหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยตั้งให้ตรงกันนะคะ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งตั้งให้ตรงกัน จุดทศนิยมตั้งให้ตรงกัน หลักการมีแค่นี้นะคะ แล้วเราก็บวกเหมือนบวกจำนวนเต็มธรรมดาเลยนะคะห้าบวกศูนย์ได้ห้านะคะ จุดทศนิยมค่ะอ่าลงมานะคะ ตรงคำตอบก็ตั้งให้ตรงกันเนาะสี่บวกหนึ่งเป็นห้านะคะหนึ่งอ่าดึงลงมานะคะ ตอบแล้วค่ะ สิบห้าจุดห้า นะคะอ่าต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองอ่า ศูนย์จุดสองสาม อ่านว่า ศูนย์จุดสองสาม นะคะ บวกกับ หนึ่งจุดสี่แปด นักเรียนจะเห็นว่านะคะ ตัวตั้งนะคะ ทศนิยมสองตำแหน่ง ตัวบวกก็ทศนิยมสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะอ่า ศูนย์จุดสองสาม ตัวบวกนะคะอ่าตั้งจุดก่อน หลังจุดนะคะ เป็นเลขสี่กับเลขแปด ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งคือเลขสี่ ทศนิยมตำแหน่งที่สองคือเลขแปดนะคะ หน้าจุดทศนิยมนะคะ เป็นจำนวนเต็มหลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งนะคะหลังจากนั้นเราก็บวกกันเลย แปดบวกสามได้ สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่งนะคะ สองบวกสี่เป็นหกนะคะ บวกตัวทดหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ จุดทศนิยมค่ะ ตั้งให้ตรงกันนะคะ หนึ่งกับศูนย์นะคะ ได้หนึ่งเนาะ ตอบแล้วค่ะ ตอบ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สาม สามบวกกับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า จะเห็นว่าจำนวนเต็มบวกกับทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจุดหลังจำนวนเต็มนะคะ จุดคือ ศูนย์ ศูนย์ เนาะ คุณครูก็จะใส่ ศูนย์ ศูนย์ เพราะทศนิยมสองตำแหน่งเนาะ อ่ะ ใส่ไปนะคะ หรือใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณครูใส่เพื่อเอ่อเวลาทำโจทย์นะคะ นักเรียนจะได้ไม่ลืมเนาะ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะคะ เนี่ยตั้งให้ตรงกันนะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่าจุดทศนิยมเนี่ยตรงกัน ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งตรงกัน ตำแหน่งที่สองตรงกัน เลขหลักหน่วยตรงกันนะคะ อ่า พอตรงกันแล้วเราก็สามารถทำการบวกได้เลยนะคะ เก้าบวกศูนย์ได้เก้าค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะคะ จุดทศนิยมตั้งตรงกันค่ะ สามบวกศูนย์ได้สามค่ะ ตอบแล้วค่ะ ตอบ สามจุดศูนย์เก้า ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สี่ หนึ่งจุดสอง สี่สาม บวกกับ ห้าจุดสี่ นะคะ บวกกับ ห้าจุดสี่ นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งนะคะ เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ตัวบวกเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ ไม่ต้องไปกังวลนะคะ ทำยังไงคะคุณครูจุดทศนิยมไม่เท่ากัน อ่า เราก็แค่ตั้งจุดให้มันตรงกันค่ะ อ่า ตัวตั้งนะคะ หนึ่งจุดสองสี่สาม นะคะ บวกกับเอาจุดมาก่อน เอาจุดมาก่อนก็ได้กันลืมนะคะ อ่า จำนวนเต็มนะคะ หลักหน่วยเลขห้าเนาะ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งคือเลขสี่ ตรงนี้นะคะ หลังเลขสี่จะใส่อะไร จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าใส่ก็คือ ถ้ามันไม่มีก็คือเลขศูนย์นั่นเอง แต่ถ้านักเรียนไม่ใส่ก็ได้นะคะ ในกรณีนี้คุณครู อ่า ไม่ใส่เนาะ อ่า นะคะ สามนะคะ ไม่มีตัวบวกเนาะ ดึงลงมาเลยนะคะ สี่นะคะ ไม่มีตัวบวกหรือบวกศูนย์นั่นเองก็ได้สี่นะคะ สองบวกสี่เป็นหกนะคะ จุดทศนิยมค่ะ ตั้งตรงกันค่ะ หนึ่งบวกห้าได้หก ตอบแล้วค่ะ ตอบ หกจุดหกสี่สาม